สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้เราจะมาโชว์เสื้อเจ๋งนะครับ ตัวนี้นะครับเคยมีคำถามลูกค้าหลายคนมากนะครับ ว่าเฟกกับกระดาษ transfer หรือแม้ว่าจะเป็นพวกฟอยล์ hot stamp อย่างเงี้ยครับสามารถรีดรวมกันได้ไหมครับคำตอบอยู่นี่ครับ ที่เห็นนี่เลยครับ
ว้าว
อันนี้นะครับจะเป็นกระดาษ PU นะครับรุ่นพรีเมียมนะครับ แล้วก็พวกนี้จะเป็นเฟกอย่างตัวนี้ครับเป็นเฟก PU ครับจะบางมากครับ ตัวนี้ก็จะเป็นตัวเฟก PVC นะครับ ก็จะมีความนูนขึ้นมานิดนึงครับ ส่วนตัวนี้ก็เป็น hot stamp นะฮะ ตัวนี้ก็จะเป็นเฟก PU แล้วก็รีดผสมกับเฟก PVC นะครับ สังเกตว่ามันผสมกันได้ครับ แล้วก็ตัวนี้ก็เป็นเฟกสะท้อนแสงนะครับ
ลองถ่ายรูปไหมครับ
ถ่ายรูปได้เลยครับ เดี๋ยวจะเห็นว่าเป็นแสงวาบขึ้นมานะ
หนึ่งสองสามสามสาม
นะครับ ขึ้นไหมครับ
อืม ว้าว นี่ครับผมชัดเจนเลยครับ
โอ้โหชัดเจนครับ อันนี้ครับ ทีเด็ดมันอยู่ข้างหน้าครับ
เฮ้ยมีข้างหน้าอีกเหรอครับ
มีครับผมช่างติ๊ก ฝากหนะครับ
โอ้
นี่นะครับ ทีเด็ดจะอยู่ข้างหน้าตรงนี้นะครับ ผมรีดตรงนี้เป็นเฟกนะครับ เฟกสีดำให้มันกลืนกับตัวเสื้อนะครับ จริงๆอยากให้มันกลืนกับตัวเสื้อ เพราะว่ามันจะมองไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่ช่างติ๊ก ยกนิดนึงครับ จริงๆจะมองไม่เห็นนะครับ แต่พอดีว่าตรงนี้มันมีแสงครับ ก็จะมองเห็นชัดหน่อย เนี่ยจะเห็นเป็นเงาแค่นี้นะฮะ
แล้วเราลองปิดไฟดูไหมครับ
เดี๋ยวทีเด็ดนะครับ ตัวนี้นะครับ ถ้าอยากเห็นรถเปิดไฟได้นะครับ ช่างติ๊กโชว์ครับ รถเปิดไฟได้ครับ
หนึ่งสองสาม เฮ้ย
เดี๋ยวดูในรูปนะครับ
อุ้ย
เห็นไหมครับ รถเปิดไฟได้ครับ
<laughs> โอ
<laughs> โอ้
้
สุดยอดครับ
Amazing มาก
เป็นเทคนิคเล็กๆน้อยๆครับ เล่นกันสนุกสนุกขำๆนะฮะ ไว้ใส่เผื่อไปเที่ยวพงเที่ยวผับนะฮะ
ถ้าเกิดผมเดินข้ามถนนอย่างเงี้ยแล้วเอ้าเขาไม่คิดว่าผมขับรถพุ่งมาที่เขาหรือเปล่าครับเนี่ย
ฮะ เขาจะนึกว่าเราขี่รถอีกคันนึงนะฮะ แหม นี่ก็รถก็เล็กไปนะครับ โอเคครับ สำหรับใครที่อยากรู้เทคนิคอะไรนะครับ ของพวกนี้ถ้าหากลูกค้ามาซื้อเครื่องกับเรานะครับ มีสอนหมดเลย
ครับผม
นะครับเรียนเชิญนะครับที่ idea2click ครับ เดี๋ยวคลิปหน้ามีอะไรสนุกสนุกมาให้ดูอีก ผมจะถ่ายคลิปมาให้ดูอีกนะครับ ขอบคุณที่รับชมครับ สวัสดีครับ
สนใจติดต่อเราได้ที่ 085-240-6098 083-034-0895 www.idea2click.com หรืออีเมล idea2click@gmail.com idea2click จินตนาการที่ไม่สิ้นสุด